สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับพบเจอกับผมวันนี้คลิปนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้จัดส่งนะครับ นิวฮอลแลนด์ครับ TT 3.50 พัดนะครับขนาด 50 แรงม้านะครับ ก็วันนี้ผมจะไปส่งรถนะครับ ให้กับพี่อนุชาติบุตรศิรินะครับที่อำเภอห้วยคตนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับพี่อนุชาตินะครับก็ได้สั่งซื้อนะครับนิวฮอลแลนด์นะครับ 3.50 พัดนะครับคันนี้ พร้อมกับตัวรถนะครับใบดันแล้วก็หางตัดหญ้านะครับ LCS นะครับแล้วก็ผาน4นะครับ ผาน4ใบ24นะครับของCMT นะครับ วันนี้เจอผานค่าย CMT กันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งรถให้พี่อนุชาติกันครับ ก่อนจะไปส่งรถ ให้กับพี่อนุชาตินะครับก็ฝากถึงพี่ๆท่านใดนะครับที่ กำลังสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถแทรกเตอร์ขนาดกลางนะครับขนาด50แรงม้าไว้ใช้งานก็ฝากนิวฮอลแลนด์นะครับ TT 3.50 พัด แบบคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับเงื่อนไขการออกนะครับก็ไม่ยุ่งยากใช้เงินดาวน์นิดเดียวถ้าไม่เชื่อลองโทรมาหาผมครับ แต่ตอนนี้เราไปส่งรถให้พี่อนุชาติกันไปครับ ครับผมตอนนี้ผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงาน นิวฮอลแลนด์แท็กเตอร์ดำนะครับอุทัยธานีก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ที่บ้านชุมทหารนะครับหมู่1นะครับตำบล ห้วยคตนะครับอำเภอห้วยคตนะครับจังหวัดอุทัยนะครับเพื่อส่งมอบนะครับนิวฮอลแลนด์ TT 3.50 นะครับคันนี้ให้กับพี่อนุชาติบุตรินะครับก็เดี๋ยวเราไปส่งรถให้ลูกค้ากันไปครับ เดี๋ยวผมไปเอาพวงมาลัยให้พี่
พอหลังครับ
พ่อ
เดี๋ยวทีมที่หลังแป๊บนึง พอลองซื้อหา กำลังซื้อหาอยู่เอาขนมเปี๊ยะเลยอยู่
อ๋อ ที่นี่เขาเป็นขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ใช่ครับเอาขนมเปี๊ยะแล้วรถไถ
อ๋อรถไถต้องขนมเปี๊ยะ แล้วเราขนมอะไรดี
อยู่ไม่อยู่ วางไว้ข้างบนก็ได้
ที่บ่อนั่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวยังวางไม่หมด
เอาต่อไปก็ อ๋อ พี่บังดุลครับ ช่วยเก็บขนมเปี๊ยะก่อนครับ
พี่เก็บหมดเลย
ใช่ครับ ไม่มีครับมีแต่ขนมเปี๊ยะ
โอ้ยดุน
พ่อผมขอจานหน่อยครับ
อ๋อดุนต้องเก็บเหรอ
ครับ
โอ้โหชูหน่อยชูหน่อย
อาจารย์โชว์เลย อาจารย์โชว์ไว้ อาจารย์โชว์ไว้
อ๋อขอสักรูปนึง ขอสักรูปนึงเดิน ไม่ได้ อ๋อปลาดุกพลิกตัวเยอะไปหน่อย
ภวานามิสังปณิตาภพันตา ปาวิจิตโรคาปริตังพนันตุ
ไม่ครับทำแล้ว
สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขลาตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเทจคาเมตารุนาคาเมเกหาวตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสาลาทลาวิสเมยกขันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมตุนันตุ ธรรมัสสวนกาโลอายัมพทัน
เสร็จปุ๊บ
ทำได้มีงานทางเทสมันต้องยก
แล้วเวลาดับนะครับ ของผมนะ ปิดสวิตช์แล้วไม่ดับนะครับ
ยาพี่ก็มี
นะครับ เรียบร้อยครับ
โอเค ขอบคุณพ่อกับพี่ชาติมากครับ เอกสารผมเรียบร้อยครับนี่ผมขออนุญาตรับเงินครับ